ขอบคุณที่ไว้วางใจส่งมาขายค่ะ มีจดหมายน้อยหนึ่งฉบับ ขออนุญาตปิด ชื่อผู้ส่ง1 ครุฑ50 เหรียญเลยได้20 บาท 1,000 บาทนี่ไง FC เก่าของป้านาถเขาจะรู้แบบนี้เลยนะคะเขาจะรู้แล้วว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่เขาจะทำราคามาแบบนี้รายการมาแบบนี้จบเรียบร้อยเลยนะคะป้านาถก็ง่ายต่อการเช็คอันนี้แต่อันนี้เข้ามาง่ายค่ะมีเหรียญครุฑอย่างเดียว ปกติถ้าเขาส่งเหรียญอื่นๆมาด้วยหลายๆอย่างใช่ไหมคะเขาก็จะทำรายการมาแบบนี้น่ารักมากค่ะเป็นอะไรที่ชัดเจนนะคะสะดวกกว่าการซื้อขาย การเช็คค่ะ ก็จะมีเหรียญบิ่นบ้างผุบ้างเป็นปกติไม่ว่ากันนะคะแต่ รู้สึกจะเน้นไปในทางผุเยอะค่ะ นะคะถ้าจะขายป้านาถนะอย่าเลือกเลยเนาะถ้าอย่างนี้นะขายไม่ได้อยู่แล้วค่ะป้านาถขายต่อไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะโอ้โหเยอะเลยชำรุดเยอะมากค่ะชำรุดเยอะมาก โอ้เข้าเนื้อแล้วล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถัวเฉลี่ยกัน ค่ะก็มีขาดทุนบ้างกำไรบ้าง1 2 3 4 5 6 7 8 8 9ที่ขายไม่ได้แหละที่เห็นแล้วเนี่ย10 เหรียญ ขายไม่ได้แน่นอนค่ะแบบนี้เนี่ยมา10 เหรียญ ก็จะเหลือดีอยู่40 เหรียญ ค่ะปณะส่งกำไรไม่ถึงขนาดนี้หรอกค่ะไม่ได้นะคะนี่แหละค่ะที่เหตุสาเหตุ ที่ต้อง บอกว่าชำรุดไม่รับซื้อนะคะก็เป็นอย่างนี้ค่ะชำรุดแบบนี้ขายไม่ได้แน่นอนค่ะ10 เหรียญนะคะ10 เหรียญ เดี๋ยวไปหาวิธีการทำยังไงให้ ทำอย่างไรก็ได้เนาะทำหาวิธีการก่อน ถ้าแถมเขาก็ไม่ได้นะแจกแถมก็ไม่ได้เพราะว่าป้านาเคยแถมเหรียญที่แบบมีอย่างเงี้ยค่ะชำรุด ก็แถมฟรีไป ทีมงานเขาบอกว่าป้านาไม่ได้นะครับของชำรุดไปให้เขาไม่ได้ครับของที่แถมเขาต้องเป็นของดีของชำรุดไปแถมเขาอ่ะบางคนเขาจะคิดว่าเราอ่ะเอาของเสียของพังไปให้ไม่ดี ใช่ป้านาก็ลืมคิดจริงๆด้วยความที่เสียดายนะคะเห็นเหรียญว่าเก่าชำรุดจะทิ้งก็ไม่ได้จะขายก็ไม่ได้ก็แถมไปแจกไปปรากฏว่าทีมงานเขาบอกว่าไม่ถูกต้องเอาของชำรุดของเสียแถมคนอื่นให้ฟรีก็เหอะ ยิ่งให้ฟรีเนี่ยควรจะต้องเอาของที่ดีๆให้เขาไปจะได้มีคุณค่าทางจิตใจเล่นเอาของเสียไปให้คนรับไปอ่ะเขาจะเสียใจที่ได้ของเสียของพังเหมือนของที่ไม่มีค่าแล้วเราจะทิ้งแล้วเราถึงได้ให้เขาอะไรประมาณนี้จริงเนาะป้านาก็ลืมคิดในข้อนี้ไปจริงๆค่ะนะคะ นี่แหละค่ะเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะที่เรามองข้ามนะคะเราบางทีเราไม่คิดไม่ถึงจริงๆ นะคะอย่างของเสียอย่างเงี้ย ก็คือไม่แถมไม่แจกแต่อาจจะขายถูก ดีกว่าค่ะ นี่แหละค่ะ10 บาทสตังค์ทอนที่ป้านาถบอกนะคะ10 บาทสตังค์ทอนดูเพียงพศเท่านั้นเนี่ยค่ะ2543ส่งขายได้ถ้าท่านไม่ดูพศใช่ไหมคะท่านก็ใช้ไป10 บาทท่านก็จะเสียโอกาสเนาะ อันนี้ไม่เต็มร้อยค่ะ ถ้าไม่ดูพศท่านก็จะเสียโอกาสท่านก็จะใช้ไปใน10 บาทแต่ถ้าท่านเสียเวลาดูนะคะพลิกมาดูพศสักนิดนึงอย่างกรณีอย่างเงี้ยสมมุตินะรับตังทอนมาหรือว่าล้วงกระเป๋าที่จะใช้สตังไปค่ะที่จะต้องใช้จ่ายนะคะหยิบมาใช้ไปท่านก็ใช้10 บาทซื้อของได้ในราคา10 บาทแต่ถ้าท่านนะคะเพียงเสียเวลานิดนึง ใช้ความใส่ใจนิดนึงนะคะพลิกมาดูพศนี่เลยนะคะถ้าเผอิญว่าท่านโชคดีเจอพศนี้ค่ะ2531เหรียญนี้ป้านาถรับซื้อถึง500 บาทเลยนะคะเพราะเขาสึกค่ะ เขาผ่านใช้มาเยอะ เหรียญนี้สึกสวยนะสึกไม่บิ่น เนี่ย เขาสึกแต่เขาไม่บิ่น ถือว่าสวย ค่ะนะคะต่อมานะคะเดี๋ยว2541ขายได้60 บาทค่ะส่งมาเลยนะคะส่งมาให้ป้านาถค่ะ60 บาทค่ะเหรียญหนึ่งนะคะ2 เหรียญ120 120นี่เกินกำไรค่าคุ้มค่าส่งแล้วค่ะเพราะค่าส่ง เอาตีซะไป20 บาทนะคะกำไร100เลยนะต้นทุนแค่20 บาทค่ะ เพียงแต่ดูพศเท่านั้นจริงๆค่ะของป้านาถไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะของ ป้านาถรับซื้อเหรียญสตังค์ทอนดูเพียงพศตามที่ป้านาถพูดเป๊ะค่ะดูเพียงพศไม่ต้องดูตำหนิตรงไหนอะไรตรงกับอะไรนะคะไม่ต้องค่ะของป้านาถไม่ต้องว่าอะไรตรงนั้นอะไรตรงนี้ไม่ต้องค่ะพศอย่างเดียวจริงๆ2531 2541อ่ะต่อมาอีกเนี่ยพศที่ป้านาถจะให้ดูนะคะว่าขายได้จริง ใครไม่ซื้อขายที่ไหนไม่ได้ส่งมาขายป้านาถค่ะที่อยู่ขั้นตอนการติดต่อซื้อขาย ขั้นตอนการติดต่อส่งขายอยู่ใต้คลิป เกือบจะทุกคลิปอะค่ะป้านาถจะให้ช่องทางการติดต่อนะคะพยายามดูถ้าคลิปนี้ไม่เจอบางทีป้านาถอาจจะลืมใส่ไปก็อีกคลิปอื่นมีแน่นอนค่ะมีโดยเฉพาะคลิปสั้นค่ะส่วนมากป้านาถจะใส่คลิปสั้นไว้นะคะจะมี อันนี้ปี42ค่ะเวลาขอเสียเวลาดูแค่พศ42นี่20 บาทนะคะราคารับซื้อ42 42 20 บาทและนี่อีกพศหนึ่งนะคะ353เหรียญนี้คงเจอกันได้เยอะอยู่ค่ะเพราะว่าเหรียญยังไม่นานมากเหรียญ2553 นะคะ อย่าลืมนะคะ เสียเวลาพลิกดูพศนิดเดียวเองนะคะ เหรียญ53นะคะ จากมูลค่าเดิมคือ 10 บาทหน้าเหรียญนะคะ ถ้าดูพศเจอ4เจอ53ค่ะ2553และ2543ค่ะ ก็เพิ่มมูลค่ามาเป็น 15 บาทเห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นมาตั้ง 5 บาทนะ เพียงแค่ดูเพียงพศเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้ลำบากอะไรเลยเนาะดูแค่พศเพิ่มมาอีก 15 บาททันทีค่ะ